ตรงนี้เรียกว่าเกาะ Ngam Yai นะคะเราจะดำน้ำกันบริเวณนี้เรียกว่าหินแพชุมพร มีหินอยู่เป็นจำนวนมากเลยนะ บริเวณรอบๆเกาะนี้ จุดนี้ประมาณ 5 เมตร แต่ว่าจุดที่ลึกที่สุดใน 20 เมตรจะอยู่ฝั่งนู้นนะ
ไปกันเลย กระโดดน้ำลงมาแล้วนะคะ ตอนนี้อยู่บริเวณนั้นนะคะน่ะเราสามารถไปดำฝั่งนี้ก็ได้ฝั่งอ้อมไปฝั่งนู้นก็ได้คือดำได้หมดเลย ถ้าเราโชคดีนะคะ วันนี้เราจะได้เห็นฉลามวาฬใจดีด้วย แต่ว่าไม่รู้จะได้เห็นหรือเปล่านะ
ตอนนี้นะคะ เราก็มาอยู่เกาะ Ngam Yai อีกฝั่งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะดำน้ำตรงจุดนี้นะ น่าจะเห็นกันนิดๆแล้วเนาะโคโรแต่เดี๋ยวเราจะดำไปเรื่อยๆทางนู้นทางนู้นนะคะ แล้วก็ฝั่งนู้นจะมีพวกดอกไม้ทะเลมีปลาเราจะดำไปเรื่อยๆจนถึงฝั่งนู้นเลยนะ แล้วเดี๋ยวต่อไปเราก็จะไปดำตรงนู้น ตรงนู้นก็คือเกาะ Ngam noi นะคะ ไปดูกันเลย ตรงนี้เรียกว่าหัตถ์พระเจ้านะคะ เหมือนจะเป็นมือแบบเนี่ยอย่างเงี้ย เห็นไหม นกนางแอ่นนะเพื่อนๆใช่ไหมนกนางแอ่นละมั้งก็เห็นมีคนทำแบบ บ้านอะแบบชาวประมงมั้งมารอคอยเก็บแบบรังนกอะ โอเคค่ะเพื่อนก็ได้เวลา จบทริป
ดำน้ำที่ชุมพรกันแล้วนะคะ ยังไงขอตัวไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย